จะว่าแม่อ้อมบูลลี่ ไอ้สี่ลิงกับไอ้สามลิงนะคะ อันนี้คือตุ๊กตาของอ่ากรงใหญ่ก็คือไอ้สี่ลิง ซักพร้อมกันนะคะ ตุ๊กตาของเขาเนี่ย ปลาเขาเนี่ยจะสะอาดสะอ้านหมดนะคะ สะอาดสะอ้านขาวเนี่ยจับไปเนี่ยไม่มีแบบทรงทรายอะไรไม่มีเลยนะคะ ของเขาจะสะอาดสะอ้านมาก แล้วเดี๋ยวไปดูของไอ้กรงนู้นกันนะคะ ว่ามันซกมกขนาดไหน ซักพร้อมกันนะคะ <laughs> ดูดูนะคะ ไอ้ปลาตัวเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือ มอมแมมมากนะคะ ส่วนปลาทูเนี่ยดูหางค่ะ ดูหาง <laughs> แล้วดูตัวนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยดูมัน เนี่ยแม่อ้อมเย็บไปสองรอบแล้วเนี่ย อันนี้ตะวันนะคะ เนี่ยอันนี้แม่อ้อมยังไม่ได้เย็บเลยสงสัยต้องดึงเอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวเนี้ยก็ดูจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมอมแมมแล้วก็มอซอมาก แล้วแถมจับไปตัวหาความสะอาดไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ตะวันเนี่ยจะจับปลาพวกนี้โยนลงกระบะทรายเกือบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแบบของตัวรักเขาเลย ตัวรักตัวโปรดเขาแล้วดูดิ <laughs> นี่สงสัยแม่อ้อมต้องแยกเอาไปเย็บแล้วเนี่ย มันจะดังอย่างนี้ค่ะ ดังวิดวิดยังไงเนี่ย จะปิดปิดเนี่ยค่ะ ดูเอาแล้วกันว่าสภาพของปลาเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยนะคะ ฝนตกมาเพียงแค่วันเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ก็ชุ่มฉ่ำไปนิดนึง แต่พอมาเนี่ยก็เริ่มร้อนอยู่อีกนะคะ อันนี้แม่อ้อมต่อก๊อกเรียบร้อยละ ส่วนอุปกรณ์สปริงเกอร์มาแล้วนะคะ เหลือแต่ช่างอย่างเดียว ก็ เพื่อคลายความร้อนให้บรรดาลูกๆนะคะ แล้วก็ มาเปิดไอเย็นแล้วอ่ะ มันตอนแรกยังไม่เปิดไม่เปิดแล้ว แต่เอียค่ะ <laughs> ก็บอกว่าให้นอนกับพี่ฝน ให้นอนกับพี่ฝน วันไม่รู้เป็นแผลใส่จะตีกับม่อนน่ะ คิ้วเป็นแผลแม่อ้อมทายาให้สองวันแล้วน่ะ เนี่ยคิ้วเป็นแผลอยู่ อันเนี้ยเนี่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 ย เย่ทำไมลูก เย่ทำไมมัน เย่ทำไมลูก อ่ะอ่ะอ่ะไอ้มอนไอ้มอน มันหงุดหงิดงุนง่าน หงุดหงิดอันเดียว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 วัน เย่ก็นอนกับพี่ฝนไปสิลูก พี่ฝนเย็นนะ นอนกับพี่ฝนลูก นอนกับพี่ฝนไหม เออ นอนกับพี่ฝนไป เข้าไปนอนกับพี่ฝนเลย เย็นดี เอียไปไหนลูก เอีย แดดมันร้อนนะลูก วิ่งดุ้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 ง ฮะ แดดมันร้อน เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ เนี่ย ข้าวกับน้ำ หืม ไม่ใช่ไปกินน้ำแอร์ อืม โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแทกไปแทกมาเดี๋ยวก็ได้หล่นตุ๊บมาแล้วนั่นไง <laughs> พูดผิดที่ไหนอะเออมันใช่ที่แทกแทกไปแทกมาไหม <laughs> เออ มันใช่ไหมโอ้โธ่ อ่ะ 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 ถูไม่ถูเปล่ามันงับด้วยนะงับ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 ทำไม จะไปทำงานจะเที่ยงแล้วเนี่ย ขับรถไปขับรถมาหลายรอบแล้วเนี่ยออกไปข้างนอกมาหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ยมันเขี้ยวมันจริงๆนะ ถ้าจะอยู่ก็อยู่กับพี่ฝนไปนู่น อืม อยู่กับพี่ฝนไป เห็นไหม ถ้าไม่อ้อมขึ้นนั่งมันก็จะตามขึ้นมานั่ง เดี๋ยวดูนะคะ อืมว่ามันจะขึ้นมาไหม ไถไปไถมา มันเคี้ยวมันมากเลยอยากจะขยำมันแรงๆ อืม อืม อืมไถทำไมเนี่ย ไอ้ม่อนมันจะตายแล้วนะแม่จะไปทำงานอย่างอื่นแล้วเอียตูดดูตูดค่ะดูตูดดูตูดค่ะดูตูดดูตูดโด่งเลยค่ะ ขึ้นละนะบอกแล้วมันเดี๋ยวมันขึ้นไม่ขึ้นเปล่านะนะดูมันดูมันค่ะดูมัน <laughs> งับทำไมเล่า งับทำไมล่ะเนี่ยฮะ งับทำไม เอ้ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยมันใช่เรื่องไหมฮะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยให้มาเกาให้เนี่ยมันใช่เรื่องไหมหืม หืม โอ้ยตายลูกเต้าก็ไม่ใช่เนาะ อืมมันเขี้ยว อืม นี่ดูมือ ดูหน้าดูหน้ามันเนี่ยดูหน้ามัน ลูกข้างในจะตายแล้ว เอียแม่จะไปทำงาน จะไปล้างจานเก็บอึแล้วลูกห้องกระต่ายไม่ได้ทำเลย ใครอะ ใครเนี่ย <laughs> เนี่ยสงสัยหน้าตัวเองอย่ามางับตูดนะมันใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องมางับตูดนะขอบอกนะ ไม่ใช่เรื่องมางับตูดนะ อืม มอนมันจะตายแล้วนะมอนอะมอนอะ <coughs> อยากออกมา จะออกมาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มันผุดผุดออกมาคือแม่อ้อมหยิบกระบะทรายมามันวิ่งพุดออกมาแต่จับง่ายจับง่ายกับปื๊ดค่ะ ไม่ใช่หรอกขี้เกียจให้มันข้ามไปฝั่งนู้นมันชอบข้าม เอาเห็นนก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  อืม อืม มันเขี้ยวอันนี้เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ไหมคะ เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืมอย่างเงี้ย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  <laughs> จ้ำม่ำ อ้วน เข็ดที่ไหนอะหายไปแค่สองสามวัน สงสัยโทรศัพท์แล้ว ลงลงลง ไปละแม่ไปละเอีย ทำงานต่อแล้วลูกไม่เล่นกับเอียแล้ว ไม่เล่น ไม่เล่น ไปแล้ว เมื่อคืนอากาศเย็นนอนในห้องนะคะแต่คืนก่อนน่ะเมื่อคืนวัน วันจันทร์ เมื่อวานวันอังคารเมื่อคืนวันจันทร์ค่ะ ไปนอนหน้าข้างหน้านู่นน่ะเสร็จ มีอย่างที่ไหนฉี่เสร็จนอนทับฉี่ตัวเองหืมไม่อ้อมแล้วเอาไอ้กล่องอาหารเปียกอะค่ะ กล่องเล็กๆอะ ทุบเลยค่ะให้เข้าบ้านเลยแล้วก็ต้องล้างฉี่ แต่เอียมาอีกแล้วแต่เอียเข้าไปนอนกับพี่ฝนเลยปะ เข้าไปเลยไปหาพี่ฝนดิ อืม ตีเลยค่ะ ต้องล้างอ่ะมีอย่างที่ไหนอ่ะ อ่ะ นอนทับฉี่ตัวเอง เดี๋ยววันนี้ต้องอาบน้ำแล้วเนี่ย เพราะพรุ่งนี้แม่อ้อมไม่อยู่บ้านแต่เอียมุดเข้าไปทำไมเนี่ยปะโถ วานวันเป็นแผลตรงไหนลูก วานเอ้ย วาน วาน หนูเป็นแผลตรงไหนลูกวัน ฝันไปเถอะไอ้ม่อน ฝันไปเถอะ ว่าจะได้ออกมาอยู่กับแต๊เอียฝันไปเถอะฝันไปเถอะ นี่เขาก็นอนกันอย่างสุขสบายค่ะ เดี๋ยวรอช่างมาทำให้ก่อนค่ะ ก็น่าจะสักวันสองวันนี้นะคะ